นั่งอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยโต๊ะอ่ะ มีหลอดหลอดอะไร หลอดแล้วถุงแบ่งมีไหม ถุงแบ่งมีไหม เดี๋ยวขอ ลองกันนะครับ
มีการแถลงข่าว กรณีที่มีการจับกุมพอถึงเมื่อคืนนะฮะก็ ประมาณตีสองเศษนะครับผมได้ให้ สายลับนะครับ เข้าไปปะปนอยู่แล้วก็ ผมได้ให้เจ้าที่ตำรวจนะครับไปซุ่มนะครับวางแผนกำลังไปจับกลุ่มนะครับฝ่ายปกครองแล้วก็ฝ่ายตำรวจนะครับก็สามารถที่จะไปจับกลุ่มบุคคลที่มั่วสุม
ผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยเป็นชายทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดครับเป็นหญิงแปดสิบเอ็ดครับโดยทั้งหมดก็จะถูกดำเนินคดีในเบื้องต้นนะครับทุกคนเนี่ยโดนดำเนินคดีในข้อหา ฝ่าฝืนพรบฉุกเฉินนะครับแล้วก็ กระทำความผิดเกี่ยวกับพรบควบคุมโรคติดต่อนะครับแล้วก็ ส่วน ขัดคำสั่งนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี นะครับ ส่วน อีกข้อหาหนึ่งข้อหาเสพนะครับก็ต้องรอผลยืนยันจาก ตรวจทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ
ร้อยสิบห้าคนด้วย
ครับหนึ่งร้อยสิบห้าคนเราก็จะแจ้งทีหลังนะครับ
เอ่อเดี๋ยวเตรียมพื้นที่หลังจากดำเนินการทางทางกระบวนทางกฎหมายเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาเอากักตัวไว้ที่ที่ศูนย์ของผม ตอนนี้กำลังเคลียร์ศูนย์ให้เรียบร้อยทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ให้ครบ สิบสี่ เดย์ นะครับ ตามนั้นครับ
นะฮะในในขณะนี้ผมตรวจค้นรถทุกคันนะฮะตรวจค้นตัวบุคคลก็ยังไม่พบอาวุธนะฮะยังไม่มีครับ ก็ตรวจค้นโดยละเอียดแล้วฮะไม่ไม่พบครับ
แล้วที่ตรวจยึดมามีอะไรมั่งครับ มีรถบัสมีพาหนะมีอะไรมั่ง
ก็ ยานพาหนะทั้งหมดกี่คันนะ ก็เป็นยาเสพติดที่ทิ้งทิ้งไว้ที่พื้นห้องอะฮะที่ไม่อยู่กับตัวฮะแต่ว่าเรามีวิธีการสอบสวนที่สามารถยืนยันตัว เจ้าของยาได้นะฮะก็ซึ่งจะต้องดำเนินการ ดำเนินคดีในภายหลัง ถามรายละเอียดกับกับ อ่าลองโต้อีกทีที่หยิบได้เพราะมันอยู่มันอยู่ข้างนอกแต่จริงๆมันอยู่ข้างในมันอยู่